มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำไม่มีงานก็ไม่มีเงินออกเดินเดินเดินย่ำสมัครงานสอบเขาได้ยังสอบไม่ผ่านมันหัวปานกลางเขาเอาแต่หัวดีดี มีความรู้สู้เขาไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บไม่มี นามสกุลไม่สง่าราศีเป็นลูกตามีเป็นแค่หลานยายมา อนาคตคงหมดความหมายความหวังฝังใจ กระดาษใบนี้เอาแปะทางฟ้าหาหลวงพ่อดีๆธูปเทียนก็มีพร้อมดอกไม้บูชา มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ
อ่ะเหลืออีก5 นาที เร่งมือหน่อยนะครับ
เออนั่นน่ะดิออกข้อสอบอะไรก็ไม่รู้แกทำได้ไหมอ่ะ
ทำได้เลยละแกข้อสอบของฉันทำว่างเปล่าไม่มีรอยปากกาเลยอาจารย์ออกข้อสอบอะไรก็ไม่รู้ยากชะมัด
ใช่อาจารย์เนี้ยข้อสอบอะไรก็ไม่ยากชะมัด
ทำไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยพวกแกมันใกล้ปิดเทอมแล้วอ่ะมีแผนไปเที่ยวไหนยัง
ฉันคงไปไม่ได้หรอกนี่แม่ได้ส่งฉันไปติวภาษาอังกฤษเพิ่มนี่เขายังบ่นอยู่ทุกวันเลยนะว่าฉันเลือกเรียนเอกอังกฤษได้ไง
อืมใช่แกฉันก็ไปไม่ได้เหมือนกันเพราะพ่อจะให้ฉันไปทัวร์ยุโรปแล้วไปดูธุรกิจที่นั่น
จ้าแม่คนรวย ช่างเถอะวันนี้เราไปหาอะไรกินกันดี
วันเกิดแกแกก็เลือกเลยสิ
ใช่กินอะไรกินอะไรดีนะฉันก็หิวแล้วว่าไปหาอะไรกินกันเถอะ เฮ้ยอะไรอะแก
โครงการ Learning USA เปิดรับสมัครผู้สอบเข้าชิงทุนการศึกษาแลกเปลี่ยนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน 3 คนเป็นเวลา1 ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยแก
ไม่เห็นจะน่าสนใจเลยแกก็แค่อเมริกาฉันจะไปเมื่อไหร่ก็ได้
เฮ้ยแต่นี่มันความใฝ่ฝันของฉันเลยนะ
ฉันก็เหมือนกันแต่ฉันไม่เก่งภาษาดิทุนนี้ก็คงไม่ได้หรอก
ก็สมัครไว้ก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนี่แก
อืมใช่
อาจารย์คะอาจารย์ได้ดูแลโครงการนี้อยู่ไหมคะ
อ๋ออาจารย์เป็นคณะกรรมการอยู่ครับถ้าสนใจนี่ขอใบสมัครได้นะเป็นโครงการของมหาวิทยาลัย
อ๋อค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นอาจารย์ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ สมัครเนาะงั้นเรารีบมาดูไปติวกันเลยมะ แกพี่เอรัชการปีสี่ perfect มากหล่อมากแกเขายิ้มให้ฉันด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แหละ
หรอ ใช่เขายิ้มให้ฉันจริงๆนะ
ฉันว่าเขายิ้มให้เราสามคนมากกว่า
ไม่อะเขายิ้มให้ฉันคนเดียวไปเถอะแกไปหาอะไรกินกันเถอะ
เฮ้ยน่ากินจังเลยค่ะพ่อ
ขอพรก่อนเป่านะลูก ขออะไรล่ะลูก
หนูขอให้หนูได้ไปเรียนเมืองนอกค่ะพ่อ
อือหือมิ้นฝันสูงเกินไปไหมลูกพ่อกับแม่ไม่มีปัญญาส่งขนาดนั้นหรอก
มิ้นสมัครสอบชิงทุนไปอเมริกาค่ะถ้ามิ้นได้ทุนเนี้ย มิ้นต้องมาอยู่ที่นั่นปีหนึ่งแล้วค่าใช้จ่ายอะทางมหาลัยก็เป็นคนออกให้หมดค่ะ มิ้นจะเอาทุนเนี้ยมาเป็นรางวัลให้พ่อกับแม่ค่ะ
มิ้นมุ่งมั่นหาความก้าวหน้าไว้ดีแล้วนะลูกอนาคตจะได้สบายพ่อแม่จะได้เบาใจด้วย
ค่ะแม่
เอาเถอะน่า เอารางวัลปีนี้ไปก่อนกันแล้วกัน มาดูซิว่าพ่อกับแม่ให้อะไรลูก
ของขวัญเหรอพ่อ
อืม
อุ๊ย
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะแม่ มิ้นแก่เลยนะพ่อ
จ้ะ นี่คุณถ้ายีมิ้นสอบชิงทุนไปเรียนเมืองนอกได้ก็คงจะดีสินะเราจะได้เบาเรื่องค่าใช้จ่ายไปด้วยเนี่ยถ้ายายมิ้นเข้ามหาลัยรัฐตั้งแต่ทีแรกนะเราคงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายขนาดนี้หรอก
เอาเถอะน่ามาลูก มากินเค้กกันก่อน
อุ๊ยพ่อ
อะไรล่ะลูก ถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจค่ะ
มามามาตัดเค้กกัน
ใครส่งอะไรมานะ อาจารย์คะใบสมัครค่ะ
โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮ่าคะแนนแบบเนี้ยจะสอบผ่านชิงทุนได้ไงเนี่ย
ฉันก็เหมือนกันว่ะ
เฮ้ย ปกติแกเก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่หรอ
ก็ข้อสอบออกซะยากขนาดเนี้ยใครจะไปทำได้
สงสัยอาจารย์ธนิตไม่อยากให้ใครสอบผ่านง่ายๆแน่นอนเลย
เออ
ดูโรยๆนะแก เมื่อคืนไปไหนมาโทรไปก็ไม่รับ
ก็ฉันไม่ได้กลับบ้านอ่ะสิ
ไปไหนมา
ก็ไปงานสังสรรค์กับเพื่อนมัธยมมาแกเพิ่งมาถามอะไรเซาซีฉันได้ป่ะเดี๋ยวฉันจะไว้เล่าให้แกฟังทีหลัง เฮ้ยนี่แกคะแนนของฉัน
เฮ้ยแกทำได้ไงวะ หนังสือแกก็ไม่เห็นจะอ่าน
เออ ตอนเรียนแกก็โดด
ฉันก็ไปติวเพิ่มเติมของฉันมาสิแก
แกมีความรักกับโทรศัพท์เหรอ ฉันเห็นแกนั่งแชททั้งวันเลยอะ
ฮะอะไรนะ
โหไม่ฟังฉันด้วย
อาจารย์มาทำอะไรคะ
อ้าว ก็เรานัดกันไว้ไง
ไม่ใช่มั้งคะหนูนัดกับ
อ๋อ ตองเจนะเหรอ ผมนี่แหละ นั่งลงก่อนดีกว่าไหม จริงๆแล้วคุณไม่น่าโกรธขนาดนี้เลยนะ
จะไม่ให้โกรธได้ไงคะอาจารย์ก็อาจารย์หลอกหนู อาจารย์คิดยังไงเนี่ยเอาโปรไฟล์คนอื่นมาหลอก
ก็เพราะผมชอบคุณไง จำไม่ได้เหรอ ที่เราแชทคุยกันอะ ที่ผมบอกว่าผมชอบคุณ
เลิกพูดเรื่องที่เราคุยกันเถอะค่ะ ขยะแขยง
คุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณรู้ตั้งแต่แรกอะว่าเป็นผม คุณจะยอมคุยกับผมเหรอ ผมชอบคุณจริงนะ คุณจำรูปนี้ได้ไหม ตั้งแต่คุณส่งให้ผมอะ ผมอะคิดถึงคุณตลอดเลยนะ
เล่พอได้แล้ว
มิ้น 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 ถ้าคุณบอกเรื่องนี้กับใคร อนาคตของคุณจบแน่
ขู่เหรอคะ
ไม่ได้ขู่ อะไรกันเล่า ทุนแลกเปลี่ยนไปอเมริกา ถ้าคุณให้สิ่งที่ผมต้องการ คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการเหมือนกัน ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยน คุณอยากได้ทุนนี้มากไม่ใช่เหรอ อันที่จริงแล้วอ่ะ คุณสมบัติของคุณอ่ะ ถือว่าพอใช้ได้เลยนะ แต่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆโอกาสของคุณอ่ะ ก็อาจจะหลุดลอยไปเลยก็ได้นะ คุณอย่าลืมนะ ว่าผมเป็นกรรมการตัดสินอยู่อ่ะ ก็แล้วแต่คุณละคิดละกัน แต่ต้องเป็นวันนี้เท่านั้นนะ เข้ามาก่อนสิ ทำตัวตามสบายนะ
อาจารย์คะเริ่มให้มันจบๆไปได้ไหมคะ
เธอก็เริ่มก่อนสิ
แล้วเรื่องทุนหนูจะได้แน่นอนไหมคะ
ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องทุนน่ะได้แน่นอน
มิ้น
ค่ะพ่อ
มิ้นแม่กินข้าวแล้วลูกแม่เขาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะ
หนูยังไม่หิวเลยค่ะพ่อ
มีอะไรหรือเปล่าเล่าให้พ่อฟังได้นะเห็นหน้าลูกเครียดๆแบบนี้พ่อไม่สบายใจเลย
คือ
ถ้าเรื่องสอบทุนน่ะช่างมันเถอะ สำหรับพ่อและแม่นะลูกสิ่งสำคัญไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องทุนไปต่างประเทศ แต่เป็นความสุขของลูกต่างหาก
ขอบคุณนะคะพ่อมิ้นรักพ่อนะคะ
พ่อกับแม่ก็รักลูกเหมือนกัน
นี่แกมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็มารอแกไง วันนี้วันประกาศผลชิงทุนนะ แกไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
พ่อรีบไปนะจอดตรงนี้เขาไม่ให้จอดนาน
แก
นั่นมัน
นั่นมัน
มิ้นเธอมานี่ดิเธอไปทำอะไรมา
เปล่านี่
งั้นดูนี่สิ มีคนเอาไปลงในมหาวิทยาลัยเห็นกันไปทั่วหมดแล้ว
แกไปหมดใครมา เขาอัดคลิปแก แกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไอ้คนทำนี่มันเลวจริงๆเลยแกฉันอยากรู้จังเลยว่ามันเป็นใครเนี่ย
แก ฉันได้ทุนนี้ด้วยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
ดีใจด้วยนะแก
ขอบคุณนะ
เสียใจด้วยนะมิ้น
อาจารย์คะ
ยุ้ย
หืม
ที่แพนมาได้ทุนเนี่ยเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ไหม
อาจารย์คะ อาจารย์หนูสอบติดแล้วค่ะ
อืม ดีใจด้วยนะ
ค่ะ
นี่แกจะบอกนะที่แกได้ทุนเนี่ยแกไปนอนกับอาจารย์ธนิตมาเหรอ
บอกเขาไปเถอะแพนเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติใครๆเขาก็ทำกัน
วิธีการไหนก็ไม่สำคัญหรอกแก แต่ที่สำคัญอะคือฉันได้ทุนนี้แล้ว
แกก็ด้วยใช่ไหมยุ้ยที่แกได้คะแนนสอบภาษาอังกฤษดีเนี่ยก็เพราะว่าแกตัวเข้าแรกด้วยใช่ไหม แกทำอะไรกันอยู่เนี่ย อาจารย์ธนิตมันสกปรกพวกแกเองเหมือนกันก็สกปรกเหมือนกัน
แกก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันหรอกเรื่องคลิปที่แกถูกแอบถ่ายนั่นก็บ้าของอาจารย์ธนิตชัดๆ
ถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำพวกแกคงไม่เชื่อ
จะโกหกทั้งทีก็โกหกให้มันเนียนๆหน่อยสิ
เหมือนแกเหรอยุ้ยที่ป้าเรื่องโกหกพวกฉันมาตลอด ที่บอกว่าพ่อแกรวยนักรวยหนาทำธุรกิจใหญ่โตเมื่อเช้าฉันกับแพนอะเห็นพ่อแกขี่มอไซค์มาส่งแกจะโกหกพวกเราไปถึงไหน
แล้วไงอ่ะ ถ้าฉันพูดความจริงแล้วพวกแกจะเลิกคบฉันหรือไง
ที่ฉันจะไม่คบกับแกไม่ใช่ว่าแกรวยแกจนหรอกนะเพราะใจแกมันต่ำความคิดแกมันสกปรก
แล้วแกมาสะอาดมากนักหรอแกก็สกปรกเหมือนกันนั่นแหละมิ้น
แกนี่มันทุเรศกว่าพวกฉันอีกนะ พวกฉันทำยอมรับ แต่แกนี่มัน
แหละได้โล
ฉันจะพิสูจน์ให้พวกแกเห็น เรื่องคลิปคืนนั้น ฉันอัดคลิปเสียงไว้หมดแล้วแหละ ที่อาจารย์ยื่นข้อเสนอ เรื่องทุนให้ฉัน ฉันจะเปิดโปงอาจารย์
นะมิ้นถ้าแกทำแบบนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนเลยแล้วถ้าเกิดพ่อแม่ฉันรู้อ่ะฉันจะทำยังไง
แต่ฉันต้องทำ เรื่องแบบนี้จะได้ไม่เกิดกับคนอื่นอีก
แล้วถ้าแกเปิดโปงเรื่องอาจารย์ธนิตเท่ากับว่าแกไม่แคร์ฉันสองคนเลยนะ
ก็เพราะว่าฉันแกพวกแกสองคนไง
เลิกทำตัวเป็นคนดีได้ไหม ก็ได้ถ้าแกทำความเป็นเพื่อนของเราก็จบ ไปเถอะแพน
คุณไม่ต้องคิดมากหรอก เอาไว้ผมจัดการเอง เรื่องแค่เนี้ย สบาย
แพน
แต่ไม่มาหรอก
อาจารย์หลอกหนูมาที่นี่เหรอ
เปล่านี่ ผมแค่อยากอยู่กับคุณตามลำพังเท่านั้นเอง
ไม่มีอะไรจะคุยกับอาจารย์ อาจารย์ทำลายชื่อเสียงหนูหมดแล้ว แล้วอาจารย์จะเอาอะไรอีก แล้วทำไมอาจารย์ต้องประจานหนูด้วย
คุณก็รู้นี่ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นเพราะคุณ
เรื่องที่หนูไม่ยอมอาจารย์ง่ายๆหรอก หนูจะเปิดโปงอาจารย์ทั้งหมด หนูจะฟ้องคณบดี
เธอไม่มีหลักฐานหรอก อย่ามารับไก่กันดีกว่ามิ้น ฟังให้ดีนะ ถ้าเธอเปิดโปงเรื่องนี้ เธอนั่นแหละ ที่จะอยู่มหาลัยนี้ไม่ได้
หนูก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว หนูจะเปิดโปงอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นคนลวงโลก เป็นไอ้บ้ากาม เป็นที่ล่าผู้หญิงทางอินเทอร์เน็ต
เอาโทรศัพท์มา
ไม่
ฉันบอกให้เธอเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
ไม่ ไม่
ไม่ให้ดีๆใช่ไหม ได้
ปล่อย ปล่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หยุดนะอาจารย์ธนิต เรามีเรื่องต้องคุยกัน พวกเรารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว มิ้นได้เอาคลิปเสียงมาให้ฉันฟัง ฉันเองฉันก็ไม่อยากจะเชื่อ เมื่อเช้านี้มีนักศึกษาอีกสองรายมาร้องเรียนกับฉัน ว่าถูกอาจารย์ธนิตล่อลวง
ผมถูกใส่ร้ายครับ
จากการที่เจ้าหน้าที่ได้บุกเข้าตรวจค้นที่บ้านของอาจารย์ธนิต ทางเจ้าหน้าที่ได้พบกล้องแอบบันทึกเอาไว้ และยังได้พบไฟล์วิดีโอที่อาจารย์ธนิต ได้มีสัมพันธ์ชู้สาวกับนักศึกษาด้วยนะครับ อาจารย์ลองดูนี่ครับ
มิ้นแกเจ็บมากหรือเปล่า
ไม่เท่าไหร่หรอก
ฉันผิดเองแหละที่ฉันให้อาจารย์ธนิตส่งข้อความไปหาแก ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำกับแกขนาดนี้
แต่แกก็พาคณบดีมาช่วยฉัน ถือว่า หายใจ
ยังไงแกก็ยังเป็นเพื่อนเราอยู่ เราจะทนเห็นเพื่อนเจ็บได้ยังไงล่ะ
เรื่องอาจารย์ธนิตฉันพลาดไปแล้วจริงๆ ฉันขอโทษนะมิ้นฉันเชื่อใจแกว่าแกไม่ได้มีอะไรกับเขาจริงๆ
ฉันต้องขอโทษพวกแกสองคนเหมือนกันนะ ที่พูดแรงเกินไป ขอโทษนะ
ฉันก็ขอโทษพวกแกทั้งสองคนเหมือนกันที่ฉันโกหกพวกแกมาตลอด
ไม่เป็นไร
ฉันก็ต้องขอโทษพวกแกด้วยนะ
งั้นพวกเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่แล้วกันนะ